ขณะนี้น้องชิกิต้าและก็น้องแพรถึงประเทศเกาหลีใต้เป็นที่ปลอดภัยแล้วนะคะแม่ๆมารอติดตามความปังของลูกสาวเลย ล่าสุดนี้ค่ะ YG ก็ได้ปล่อยคอนเทนต์รัวๆนะคะ เกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่าย Forever โปสเตอร์น้องแพรน้องชิกิต้าก็คือสวยมากจริตโมเดลสาวอย่าลืมว่าน้องแพรก็คือเป็นอดีตนางแบบและก็ปัจจุบันก็สามารถใช้คำว่าเป็นนางแบบได้อยู่เพราะว่าจะต้องโพสท่าปังๆตลอด มาเป็นศิลปินความเป็นนางแบบก็ต้องอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นน้องชิกิต้าคะ YG ก็ได้ปล่อยออกมารัวๆติดๆกันเลยโอ้โห ลูกสาวคือสวยมาก เป็นชุดเพลง Forever นั่นเองนะจริตใบหน้านะคะ จิกลองเวอร์สวยมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะมี Dance Performance สำหรับ Forever ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ว่าคลิปนี้ค่ะขออนุญาตพาเพื่อนๆว้าไปที่สนามบินอินชอน ประเทศเกาหลีใต้นะคะ น้องๆเดินทางถึงประเทศเกาหลีใต้ แต่ว่าขออนุญาตเมาส์มอยไปเก็บตกมาให้แม่ๆได้ฟังกัน ตั้งแต่ตอนที่อยู่ประเทศไทย ตอนที่อยู่ประเทศไทยน้องๆปรากฏตัวที่สนามบินค่ะ มาขึ้นเครื่อง ซึ่งคลิปนี้แฟนคลับเขาบอกว่าไปขึ้นเครื่องไปจีนพอดีค่ะ แล้วก็คือขึ้นบันไดจากทานข้าวชั้น2และก็บังเอิญค่ะไปเจอน้องแพรและก็คุณแม่กำลังถ่ายภาพกันนั่นเองน่ารักมาก น้องแพรก็มีการหอบดอกไม้ด้วยนะคะ สวยจึ้งมาก ต่อมาก็จะมีคลิปนี้นะคะ น้อง CANNY มากับครอบครัวยีหนูพร้อมนอนมากจ้าใส่กางเกงวอร์มขายาวค่ะ แล้วก็ต้องใช้คำว่ายาย CANNY เด่นตั้งแต่ airport ไทยนะคะยันสนามบินเกาหลี มองข้างหลังคนก็คงจะคิดว่านี่แฮร์รี่พอตเตอร์น้อยนะคะ บอกเลยว่าลูกสนามบิน CANNY น่ารักน่าชัง ก็จับมือหลานนะคะ โอ้ย คุณยายคะหลานคือตัวสูงมาก พอเดินมาถึงค่ะน้อง CANNY ก็ bye bye แฟนคลับแฟนคลับก็เจ๊แคนเจ๊แคนตลอดทาง น้องก็ส่งหัวใจ รับผ้าห่ม รับของที่ทางแฟนคลับนี่ค่ะ ได้เตรียมให้น้องน่ารักมาก แล้วก็โบกมือสุดทางเลยเลยค่ะ รับจดหมาย bye bye แฟนคลับ ซึ่งครอบครัวน้องนะคะ ก็เดินไปส่งจนถึงจุดที่น้องแพรกับคุณแม่ ครอบครัวน้องแพรยืนอยู่ค่ะ น้อง CANNY เห็นคุณแม่น้องแพรนะคะ ก็สวัสดี น้องแพรก็สวัสดีครอบครัวของน้อง CANNY คุณยายก็น่ารักมากจับแขนน้องแพรค่ะ แล้วก็เมาส์มอยกันโอ้ยน้องแพรก็อ่อนน้อมถ่อมตนเหลือเกิน ทั้งสองครอบครัวคือทักทายกันนะคะ น่ารักมาก คลิปนี้เป็นโมเมนต์ของคุณแม่และก็น้องแพรนะคะ น่ารักมากโบกมือ bye bye แฟนคลับ คุณแม่ก็คือไหว้สวยตลอดทางเลยจริงๆเนาะซึ่งจุดเนี้ยค่ะเด็กๆก็จะกลับเกาหลีแล้วล่ะ CANNY ก็คือไหว้ย่อทุกคนเลยโมเมนต์นี้ค่ะน่ารักมากคือเป็น react ของน้องแพรแหละที่ได้เห็นน้องสาวนะคะ คือหัวเราะใหญ่เลยนะ เพราะว่าได้เห็นชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะน้องแพร ซึ่งโมเมนต์นี้เดินผ่านแฟนคลับ คือแฟนคลับไปรอเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็จะมีจังหวะที่น้องเด็กหญิงคนนึงนะคะ เดินมาเข้ามากอดพี่แพร โอ้โห บอกเลยว่าใกล้ชิดชนิดที่บัตร VIP ก็ทำไม่ได้จ้ะ น้องแพรก็คือน่ารักมากค่ะ ก็โอบกอดน้องเอาไว้ ลูกใครคะเนี่ยมันอดใจไม่ไหวจริงๆ ได้เห็นพี่แพรคนสวยนั่นเนาะ อีกโมเมนต์หนึ่งตอนที่อยู่ที่ไทยไม่ได้เรียงนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นโมเมนต์ที่ ยืนอยู่นี่เลยค่ะ แล้วก็น้องแพรกับคุณแม่กอดลากันโอ้ยเห็นแล้วก็ใจเดี่ยวเปลี่ยวนะคะนี่คุณแม่น้องไปทำภารกิจต่อก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาหาแต่ว่าคุณแม่ก็ตามไป support น้องแพรเรื่อยๆเลยค่ะก็คงจะได้เจอกันบ่อยๆนะคุณแม่ก็สวัสดีทั้งแฟนคลับน้องแพรก็สวัสดีแฟนคลับจะมีอยู่จังหวะหนึ่งนี่ค่ะจะได้เห็นคุณพ่อน้อง CANNY เดินเข้ามานะคะแล้วก็สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ตอนที่จะลากันนั่นเองนะเพราะว่าเด็กๆจะเข้าไปเพื่อเดินทางกลับเกาหลีแล้วซึ่งแฟนคลับก็ชื่นชมนะคะว่าคุณพ่อของน้อง CANNY เป็นต้นแบบที่ดีมากๆพอเจอผู้อาวุโสนะคะของบ้านพี่แพรน่าจะคุณยายหรือเปล่าคุณพ่อก็เดินมาไหว้ทักทายเองเลยน้อง CANNY ก็ได้ความน่ารักและก็นิสัยดีๆจากคุณพ่อคุณแม่นะคะและก็คนรอบข้างมาประกอบเป็นไอ้เต้าที่น่ารักของพวกเราเติบโตมาเป็นอย่างดีเลยแหละค่ะอุ้ยเมาไปก็ขนลุกไปนะคะคือมันเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนของประเทศไทยเราเท่านั้นนะที่มีแบบนี้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็สุขใจค่ะโหแล้วก็ได้เห็นโมเมนต์นี้ต้องบอกว่าน่ารักมากชิกิต้ากอดคุณพ่อทั้งสองเลยช่างโชคดีจริงๆเลยนะคะก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปน้องเพื่อนๆโอ้ยใจเหลวเป๋วมากจ้าแฟนคลับชื่นชมมากๆค่ะได้เห็นโมเมนต์เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กสาวที่อ่อนโยนแต่ว่าขยันขันแข็งขี้เล่นแต่พอเวลาอยู่บนเวทีก็สุดปังและน้องก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะคือเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวค่ะเรียกได้ว่าเติบโตมาดีจริงๆค่ะน้องชิกิต้าจากนั้นค่ะน้องๆก็เดินทางสู่ประเทศเกาหลีใต้แล้วจ้าอุ้ยความสูงคือสูงทั้งสองคนเลยอะเด็กไทยของเราสนามบินอินชอนมีพริตากับ CANNY แล้วจ้าก็ bye bye โบกมือโบกมือซึ่งบางมุมกล้องเนี่ยค่ะน้องแพรเหมือนกับว่าไปทำสีผมนะเพื่อนๆแต่ว่าเวลาที่อยู่ในสนามบินนะคะไม่ได้เห็นแสงไม่ได้เข้าก็ดูเหมือนจะไม่ได้ทำนะแต่ว่าถ้าเป็นภาพชัดๆนะคะเหมือนกับน้องไปทำไฮไลท์ผมอะไรแบบนี้คือสวยจึ้งมากได้เห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆเลยนะคะอย่างไรก็ขอให้น้องๆดูแลสุขภาพด้วยนะอยู่ที่เกาหลีใต้แม้ว่าอาจจะห่างบ้านแต่ว่าก็เพื่อจุดเริ่มต้นแห่งการประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่น้องๆทำไปจะกลับมาตอบแทนในสิ่งที่น้องๆควรที่จะได้รับในอนาคตแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้แอดก็มองว่าคือน้องๆมีแฟนมีตติ้งต่างๆใช่ไหมคะเพื่อนๆคือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องซื้อบัตรเข้าเนาะแอดก็มองว่าตอนนี้เด็กๆคือต้องใช้คำว่าทำงานหาตังค์ได้ด้วยตัวเองแล้วนะเอาดีๆดังนั้นค่ะก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปงานเยอะๆอีเวนต์ปังๆเลยนะคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามีครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ของทั้งสองฝ่ายต่าง support น้องมากๆได้ก็แฟนคลับที่โอ้โหให้การต้อนรับน้องดีมากๆกลับมาไทยได้ตลอดเลยนะคะบ้านน้องอยู่ดีนี่นาแฟนคลับรอต้อนรับเสมอค่ะ
이동하겠습니다. 조심조심. 뒤에 조심하세요, 뒤에.
후레쉬만 좀 꺼주세요. 후레쉬요, 후레쉬.
자, 앞에 좀 나오실게요.
빨리 이동해 주세요. Go back and take a nice break. 이제 앞에 막지 말고 옆으로 나오세요. 한번 문 열어.
손님 한번 두분.